เอออุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม้หัก
อุ้ยหลุดเลยคอหักหมดแล้ว
ว้าวสุกสุกสุกทานนี้ทานนี้เลย
ตรงนี้ไม่ดี
หอม
สุกสุก ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
สวัสดีค่ะพบกับปันปันในช่องป่าเขาเราธรรมชาติค่ะ วันนี้ปันก็มาตกปลาคันไม้ไผ่นะคะแต่ว่าตอนนี้ปันยังไม่ได้ตกปลาค่ะปันเห็นว่ามันมีปลาซิวนะคะปันก็เลย จะเอาที่ดักกุ้งเนี่ยไปดักปลาซิวนะคะนี่ลำปันก็ผสมมาแล้วนะคะอยู่ในนี้ ไปเราจะไปดักปลาซิวก่อน
คือดักทิ้งไว้แล้วไปตกปลา
ดักทิ้งไว้เราไปตกปลาเดี๋ยวพอตกปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะขึ้นมาดูนะคะว่าปลาซิวจะเข้าหรือเปล่า
อันนี้หลังแรก
แบบนี้เลยนะ
แบบนั้นเลย
ไม่ต้องมัดไม่ต้องอะไรแล้วนะ
ไม่ต้องมัดให้มันนี่แหละเดี๋ยวปลาผ่านมาเดี๋ยวปลาเห็นเดี๋ยวปลาก็จัดการเอง โอเคไปหลังต่อไป
ไปข้างหน้าดีกว่า
ไปข้างหน้าดีกว่าดักข้างหน้า ข้างหน้าเป็นที่โล่งนั่นแหละ ปลาซิวชอบอยู่ที่โล่งๆ
แต่ว่าน้ำลึกนะ
ไม่เป็นไร ดักได้
นี่เลยนะ
ใช่ดักเลย วางไว้เลย ดูใต้น้ำด้วย
ต้องมัดไหม
มัด
ไม่ต้องหรอกมันไม่หาย
มันไม่หายมันไม่มีน้ำไหลไง
ได้แล้วหลังที่สอง ตอนนี้ปันก็ลงเบ็ดแล้วนะคะหลังจากที่ปันไปดักปลาซิวมาวันนี้ปันก็เอาหน้าดินมาด้วยค่ะแต่ว่าปันใช้ทุ่นลอยทุ่นปันก็ใหญ่เกินนะคะไม่รู้ว่า ปลาจะดึงจมหรือเปล่าปลาที่นี่ไซส์เล็กด้วย กะว่าจะเอาปลา5 โลมั้งทุ่นใหญ่ขนาดนั้น ใหญ่มาก เดี๋ยวรอชมกันค่ะว่าปลาจะกินเบ็ดเราตอนไหนแล้วตอนนี้ไม่มีแดดนะคะวันนี้ไม่มีแดดเลยอากาศเย็น บางทีก็คิดว่า ถ้าไม่มีแดดปลาจะไม่กินหรือเปล่าคงไม่เกี่ยวหรอกมั้ง
ก็รอชม นะครับ ว่าจะกินหรือเปล่า
วันนี้ก็มากับแม่นะคะแม่ก็ไปตกข้างๆ
เอามาแล้วมาแล้วอุ้ย
ว้าว
มาแล้วครับ
สองแล้ว
ตัวที่สองแล้วนะครับท่านผู้ชม คือตัวแรก กล้องถ่ายไม่ทัน
นู่นแม่อยู่นู่น
แม่อยู่ทางนู้นนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูนู่นครับหมวกสีฟ้าๆอยู่ไกลเลย อันนั้นนั่งเรือนะครับ นี่ มาแล้วครับ มาแล้วครับ
อะไร อะไร
ปลาดึง
เหรอได้ปะ
จมแล้วทุนจมแล้วมันกระตุกมันกระตุก วันนี้ใช้สปิวด้วยนะครับ ตวัดดูหน่อย โดนไหม
ไม่โดน
อ้าว ไม่โดนเหรอ
เฮ้อ
แล้วกัน
โอ้ย
เอ้ย ขันนู้นตอนข้างหลังตอนจะจมแล้วจมแล้วจมแล้ว จมแล้วจมแล้ว เอออุ้ยอุ้ย ไม้หัก
อุ้ยหลุดเลย
หลุดเลยตัวใหญ่ด้วย ไม้หัก
โอ้
เยอะจนไม้หักเลย <laughs>
โหตัวใหญ่หลุดเลย
ตอนแล้วตอน แล้วตอนแล้วตอนแล้วแม่ โอ้ตัวใหญ่หลุดเลย ไม้หักไปเลยครับท่านผู้ชม
แล้วมันกินตั้งนานแล้ว
เออ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
บ้า
จมจมขันเล็ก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  เออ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 มามามา
อุ้ย
อุ้ยพลึบ โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเข้ามือเลยเหรออะไรทิ่มอ่ะ
ไอ้ข้างหลังมัน อู้
เจ็บเปล่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นเจ้าแม่ต้องอดทนนะ เป็นเจ้าแม่ต้องอดทนนะครับ
เจ็บได้ไงเลยให้เลือดไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่นะครับดูนี่
ได้แล้ว
ไซส์งามๆ
พอตัวใหญ่ใหญ่จริงๆก็หลุด นี่
นี่ได้กี่ตัวแล้วได้ 3-4 ตัวแล้วนะครับ ชลมุนไปหน่อยครับเลย <laughs> ถ่ายให้ไม่ทัน เดี๋ยวรอชมกันต่อครับ ต่อแล้วครับต่อครับ นู่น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  ลากไปไหน มาแล้วมาแล้ว ตัวไม่ใหญ่แต่โอเคอยู่ เอ๊ะขนุนขนุนขนุนต่อนะ นี่นี่นี่ตึ๊บตึ๊บแล้วตึ๊บตึ๊บแล้ว ยกโอ้ยไม่โดนใจร้อนไปหน่อย
ใจร้อน
ใจเย็นใจเย็น นี่ตัวไม่ใหญ่นะครับนี่แต่ไซส์โอเคอยู่ มาแล้วมาแล้ว โอ้ยมาแล้วมาแล้ว เป็นไงไซส์ใช้ได้ไหมครับปันปันครับ
ใช้ได้ใช้ได้
โอ
เพิ่งย้ายมาย้ายที่แล้วนะคะเพราะว่า
้
ตรงนู้นตัวเล็ก2-3 นิ้วมันกวน
ปลาตัวเล็กมันกวนเนาะเราก็ย้ายมาใหญ่กว่าตัวเล็กเมื่อกี้น้อยนึง <laughs> ใช่ไหม อ๋อต่อ มา
โอ้โห
นึกว่าจะตัวใหญ่
หนีตัวเล็กมาเจอตัวเล็กเยอะ
นี่ตัวเล็กมาเจอตัวเล็กนะครับ
ปล่อยไปก่อนนะ
ยังหนีไม่พ้นสักทีปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
ไซก็ ขนาดนี้แล้วนะปล่อยไป ตอนนี้ปันก็จะก่อไฟย่างปลาแล้วนะคะเพราะว่า ปลาไม่กินเบ็ดปันแล้วถือว่าวันนี้ไม่ใช่วันของปันถ้าปลาไม่กินเบ็ดปันปันก็ต้องกินปลาค่ะ
ปลากินแต่กินตัวเล็ก
ใช่
ตัวเล็กเกิน
อุ้ย ตัวเล็กกินดีมาก กัดโอ้โหกัดเยอะมากแต่ว่าปันไม่เอานะคะปันปล่อยไปแล้วส่วนไซส์ที่ใช้ได้ปันก็ได้มาแค่5ตัวแต่ว่าของแม่ยังกินอยู่นะคะ ช่วงที่รอแม่เนี่ยปันก็เลยมาย่างปลากินดีกว่า
แต่ไม่รู้ว่าของแม่นี่จะได้ไซส์ขนาดไหนนะ
<laughs> เห็นถามแม่ว่าได้ไหมแม่บอกว่าได้นะคะ แต่ว่า อาจจะใช้ได้แหละใช้ไม่ได้แม่ก็คงไม่เอา
แล้วก็ที่เราดักปลาซิวเมื่อเช้าโดนไหม ไม่โดนเลย
ปลา
ถือว่าไม่ใช่วันของเราจริงๆเนาะ
ไม่ ปลาที่นี่ไม่ใช่ มันไม่เคยกินรางปลาซิวที่เนี่ยปันคิดว่า อาจจะมีส่วน
ไม่เข้าเลย
มันเป็นอย่างนี้เมื่อเช้าอ่ะ ปันออกมาจากบ้านปันหยิบเกลือมาถุงหนึ่ง
โหย ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็พยายามไม่คิดอะไรแล้วไงพยายามไม่คิดอะไรเลยก็คือหยิบออกมาถุงหนึ่งก็คือคิดว่า แบบไปตกปลาเจอมะขามอะไรอย่างเงี้ยเราหิวอะเราก็เก็บมะขามมาจิ้มเกลืออะไรอย่างงี้นะคะ
ใช่เปล่า
ไม่ได้คิดเรื่องปลาเลยจริงๆไม่ได้คิด หรือว่ามันแสลงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจมัน ปันก็พยายามไม่ถือแล้วนะถือให้มันหนักทำไมก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรก็คือว่าปลาไม่ได้กินดีทุกวันไงถือว่าไม่ใช่วันของเรา เนาะ ปลาไม่กินไม่เป็นไรวันนี้เรากินปลาแล้วกันย่างปลากินก่อน
ใช่ โหย่างปลากินข้างเขื่อนนะคะ
โอ้โห คุกขนาดนี้เลยเหรอ คุยอีกคุยอีก ช่วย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  ช่วยกัน
เรียบร้อย ฮ่าฮ่า ว้าวต้องคอยจับมันไว้สักหน่อย
อืม
หูย ไฟแรง ต้องใช้ไฟอ่อน
หน้าหนาวนี่ต้องย่างปลานะ
อากาศจริงๆ แล้วเราก็ต้องรอ
ย่างปลายังสุกไม่ดีนะครับแม่ก็มาแล้วเดี๋ยวไปดูกัน ไหนได้เยอะเปล่า ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ไซส์ใหญ่ของแม่ไซส์ใหญ่
ตัวใหญ่ก็มีนะครับ วันนี้สู้แม่ไม่ได้เลยปันปัน ปันปันได้กี่ตัว
ได้5 ตัวย่างไปแล้ว 3 ตัวอันนี้ให้แม่ไปแล้วสงสารแม่ไม่ได้น้อย
ได้ 5 ตัว แม่ได้เยอะกว่าปันปันอีก เดี๋ยวเราไปย่างปลาต่อครับ
อ๋อคอหัก คอหักหมดแล้ว
ว้าวสุกสุกสุกทานนี้ทานนี้เลย
ตรงนี้ไม่ดี
หอม
สุกสุก นี่แหละผลของการถูกทอดทิ้ง ไม่เลย
ย่างทิ้งอันนี้ นี่ปลาของปันก็สุก แล้วนะคะได้เวลากินแล้ว อุ้ยกลิ่นหอม ย่างปลาเผาแบบสดๆเลยนะคะ ข้างเขื่อนเลยจ้ะ
สดจากเขื่อนเลยอะ
แค่กิน
เป็นไงรสชาติ
ยังไม่ได้กินเลย
เอาเหรอ เอาไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนแล้ว จะกินแล้ว ตอนนี้หิวมากกว่าร้อนอีก จะชิมแล้วนะ อร่อย
เฮ้ยอะไรเพิ่งเข้าปากอร่อยแล้ว
อร่อยหวาน หวานเค็ม
ปลาสดไง รสชาติมันก็จะอร่อย
มันจะไปสดได้ยังไงเมื่อมาตายแล้ว
ไม่ปลาไม่ไหม้ ปลาอันนี้ไม่ไหม้ไง
อร่อยมาก
การหนาวๆอย่างนี้เหมาะเลย
และตอนนี้ปลาย่างของปันก็เหลือแต่ซากปลาแล้วนะคะ ปันก็อิ่มท้องแล้วค่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ ถึงปันไม่ได้ปลาแต่ว่าปันก็ยังได้กินปลานะคะ3ตัวย่างไปหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ปันก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันปันนะคะ และอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจช่องป่าเขาเราธรรมชาติด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ